ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man นะ เออ มีน้องๆขอมานะ ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนนะ คือถ้าน้องๆจะไปเล่นแบบเล่นใหม่เลยนะ เวลหนึ่ง น้องๆจะเวลไวสุดนะ แบบ อี เอ็กซ์ พี อ่ะได้สูงสุดแบบเออ มึงเวลไวอ่ะ แค่นั้นแหละ บอกให้แค่นี้นะ ก็คือมีหลายวิธีมากนะ ก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือทำ quest ตรงนี้นะ ดูดิ มันก็จะให้นะ แบบ อี เอ็กซ์ พี เห็นปะแปดสิบ สิบห้า สามสิบ แปดสิบ สามสิบ อะไรเนี่ย เราทำให้หมดไปเลยนะ นี่ ในนี้ พอเราทำ เดี๋ยวเราไปทำให้ดู ตอนนี้พี่เวล หกสิบเก้า เกือบจะเจ็ดสิบเลยนะ มาดูนะว่าพี่จะเวล up เปล่าวันนี้ พี่ up ตัวอะไรดีวะ
とどめ。
มันจะมีให้ up เปล่า
俺の頭蓋骨が
ให้ทะลวงด้วยนะ
その力を。行くか。俺のような立派なヒーロー。
หนึ่งครั้ง เออทะลวงตัวนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ up เวลให้มันนิดนึง โอเค quest ก็เสร็จนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ โอเค เราก็ไปรับกันดู โอ้ย เสร็จเยอะเลย แล้วก็ตีบวกอุปกรณ์นะ โอ้โห ไม่พอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไม่พอว่ะ ไม่เป็นไร ค่อยตีก็ได้ นี่ กดไปเลย นี่ มันก็จะพามาตรงนี้เลย
正義の自転車乗り、
นี่
無面ライダー。
เราก็ทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆนะ จนหมดนะ เออ อันนี้ด้วย โอ้โห ดาว เออ ดาวมาอย่างนี้ก็แลกมาเพิ่มดิ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับที่สิบแปดนะ ตกแล้ว วันก่อนอยู่สิบห้านะ มันแซงพี่ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย
先手必勝よ。
เออ น้องๆบอกพี่ว่า อ่า Top Tank Master ไม่ควรยืนกับด้วงใช่เปล่า พี่จะเอาออกแล้วนะ แต่ไม่รู้เอาตัวอะไรเข้าไปแทนนะ น้องๆก็เมน เมน เมนมาหน่อยนะ ใครเล่นโหดอ่ะ คือพี่ไม่รู้จริงๆนะ เราทำภารกิจเราต่อดีกว่า แลกโกโอเค แลกเข้าไปนี่ด้วย รับรับ ที่บวก skill โอเค
これで何それ。
นี่อัพให้ดวงเดี๋ยวพี่จะทำดวงแล้วแต่ให้อึดๆนะ พี่คิดยังไงว่าไปทำ Top Tank Master โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่พอวะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อัดไปอีก เออขึ้นยากนะพอวิวสูงอ่ะ แล้วก็ลานประลองคือพี่ไม่ชนะอยู่แล้วเขาโหดกันมาก คนนี้เราโอ้โห น่าจะเละนะทีมเรา <laughs> เดี๋ยวไปลองสู้กับเขาดู เราจะสู้ไหวหรือเปล่า ปาบเขาบับเขาบับไปแล้ว เดินไหลอยู่เออ จุกนะเนี่ย โอ้โหแรงแรง เออ โอ้โห ตายไปแล้วของพี่ยังไม่ได้ยิงเลย โอ้โห พอพอพอ <laughs> เละ เละบอกเลยเละ เขาอยู่อันดับเจ็ดเลยโอ้โห ทำไมอันดับมันดีดอย่างนี้วะ เออคนนี้เราสู้ได้เปล่าโอ้โห มีอะตอมิกว่ะพี่สู้ไม่ได้ว่ะ โอ้โหคนนี้สุดมาก มามาคนนี้ดีกว่าเราหาพลังแบบ พลังรวมน้อยกว่าเรานะ ถึงเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไร โอ้โหของเขาเปิดก่อนแล้ว เราก็ตายดิ ป้าบ อะตอมิก เบากว่า ตัวเมื่อกี้อะ โอเคทีมเราได้โจมตีอยู่ เออ มันอุ้ยแรง นี่เอากลับไปก็ก็แรงอยู่นะอะตอมิกก็ได้ได้กันอยู่นะเออเอาดิ เฮีย เฮ้ยมีลุ้นนะ แต่ทีมเขาด้วงเขาอึดอยู่เอาตายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาเปิดก่อนว่ะโอ้โห ผมแพ้นะน้องๆ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้โหชนะได้ไงวะเนี่ย ฟุกกระเป๋า <laughs> ฟุกกระเป๋าพี่ เฮ้ยคนนี้เขามีกาโร่ด้วยวะ โอ้โห แต่ละตัว โอ้โหไม่กล้าไปทักทายเขาเลย มาคนนี้ดีกว่าอันดับสิบนะ จะไหวหรือเปล่า มาลองดู อือหือ แรง
終わりだ。
อู้กาโร่สับมาแล้วโอ้โห ก็ไม่เท่าไรกาโร่ ไปแล้วของผมไปแล้วอือหือ โอ้ยกาโรจิมา เรียบร้อย โอ้โหล้านสอง จบเกมครับ อะตอมิกมันแรงมาก <laughs> โอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะพอพอ รับของมาก่อนก็ได้ คือมันแรงมากนะเมื่อกี้ สู้ไม่ได้ว่ะ ของพี่ไม่มีอะตอมิกด้วยไงไอ อ่าตรงนี้ก็ได้จะหาของได้ง่ายนะ ปั๊บสำหรับคนหาของม่วงนะก็คือตรงนี้เลยนะ เออเดี๋ยวพี่มาสอนหาของม่วงเลยนะเออ ออกไปเลยกระจอกมากเวลเจ็ดสิบ พลังโคตรเน่าอ่ะ เฮ้ยยุงนี่มันก็ดีนะยุงเนี่ย ฮิวเลือดโคตรโคตรดีเลย เนี่ยคนในเซิร์ฟพี่เนี่ยใช้อยู่แบบเป็นคอมันอ่ะเออ แบบใช้ของยุงเลยอ่ะ โอ้โคตรโหดพี่ไปต่อสู้ด้วยแหละ เขาฮิวเลือดแบบเยอะมากนะ เฮ้ยไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไป โอ้โห นี่ ก็มาดิครับ โอ้โหไม่น่าพาไอ้นี่มาเลย ไม่เป็นไรนี่ไงโดนไปทีนึงตาย <laughs> กว่าแล้วไม่น่าพามาเลย โกลเด้นบอล แต่ราชาทะเลลึกพี่ก็ถือว่าอึดอยู่นะอัพมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ดูดิ โดนไปแค่ครึ่งรอดเอง เลือดพี่ก็อัดมาเยอะอยู่ เออให้เขาแบกนะ ตัว damage เราให้เขาแบก เออ ตีสองครั้งก็ไม่ตายดูดิความอึด โอ้โห เราคิดดูวะนะน้องๆโหดแค่ไหน ราชาทะเลลึกพี่ เดี๋ยวให้มันตีไปด้วย เดี๋ยวพี่ปิดฉากเองน้องๆอืออืออือ โอเคอยู่ โอ้โหไม่ได้หรอของม่วง <laughs> รับ quest ต่อ จะอัพโอ้โหเหลืออีกอีกนานนะ <laughs> เออแล้วก็วิธีการหาของม่วงก็ตรงนี้นะแต่ต้องเวลสูงซะหน่อยนะนี่ ปั๊บ โอ้โหโจมตีป้องกันว่ะน้องๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวขอรีครั้งหนึ่ง สิบเพชรไป เฮ้ยสองชิ้นเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ อืม โอ้โห โจมตี เอฟ พี ว่ะสามสิบเพชรพี่รวยเอาไปโอ้โห เป็นไงครับสามสามสามร้อยเพชรพี่ ป้องกันทั้งคู่ โอ้โห สุดเกิน นี่ห้องวิจัยต่อ มัดทะลวงไปเลย ป้าบ ไม่สนละกดไปเลย นี่กดไปเรื่อยๆขี้เกียจดูออฟนะ นี่ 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 นี่โอเค ไม่ได้จริงจังอยู่แล้วตรงนี้ กดข้ามอย่างเดียว นี่เสร็จไปอีก เออแล้วก็จะได้ของม่วงหรือของทองก็ตีบอสนะคือสำคัญมาก มาตีบอสพี่อย่างนี้เลยเหรอ โอเคเซตนี้เลย นี่เดี๋ยวพี่บังคับเอง เออ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แนวหน้าพี่ โดนทีเดียวหายหายหมดเลย โอ้โห โอ้โห เกินเออ เออดีดีเรามีพวกนี้อยู่ อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห นี่นี่นี่แก้แค้นโอ้โหได้นิดเดียว ได้สามหมัดเอง เออเอาไป ยิงไป เออเอาไป โอ้ยเจ็บ เจ็บนะเนี่ย อืม โอ้โหใช้ skill ไม่ได้ โอ้โห นี่ ค่อยๆตอดไปแล้วกัน เรามีพวกนี้อยู่ ตอดไปอีกที เออ นี่นี่ นี่นี่นี่ห้าแสนไปดิ แรงอยู่นะเออ ตอดไปทีละแสนก็ได้แล้ว นี่หกหมื่น ปั๊ม เฮ้ยกดผิดไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าใช้ skill เลย โอ้โหจบแล้ว โอ้โหกดผิดชีวิตเปลี่ยนเป็นไงน้องๆ อืม เฮ้ยยังได้อยู่น้องๆ ปั๊ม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 โอ้โหไม่ได้ห้าหมัดว่ะ เออ มันเอาพี่แล้ว ปุ้ม โคตรแรงอะครับ ได้ damage มาสี่แสนเอง <laughs> โอ้โหอันดับสิบหกเลยตู สิบหก สี่ล้านนะเออไม่ใช่สี่แสนนี่คือของรางวัลนะ พี่ไม่ได้รับสักอันหนึ่งนะ นี่นะ กล่องนี้เลยที่พี่ต้องการแต่น่าจะยากอยู่กว่าจะถึงนะ คือเอาอันนี้ให้ได้ก่อน นี่ตรงนี้ก็ สำหรับหาของนะนี่สีม่วง นี่ เราต้องฆ่าบอสให้ได้นะแล้วก็ถึงจะเปิดด่านต่อไปนะ แต่มันก็ยากอยู่นะน้องๆ นี่รับภารกิจก่อน มันตู้ สายฟรีต้องทำใจน้องๆ <laughs> เป็นไปตามสายฟรีนะเออ เอาได้มาอย่างนี้ก็เปิดได้ดิเฮ้ย เปิด โอ้โหอาหารมาแล้วไอ้ยุง
来なさいあんたたち。
เออว่าแล้วไอ้ยุง
溜め込んだじ
มาอีกตัว ไม่มาวะ <laughs> มามามาทำกันต่อ เราน่าจะอัพอุปกรณ์ได้แล้วนะ อัพดาวก็ไม่ได้วะ อัพดาวให้จีนอสดีกว่า
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
พอเปล่าขาดอีกสองนะแล้วก็นี่ด้วยแต่พี่จะเอาจีนอสลงแทนละ เออน่าจะดีกว่านะจีนอส สแต็กก็ได้อยู่ แทน top tank เลยโอ้โห
俺 は俺なりに対俺は埼玉先生。俺は俺なりにこの俺は
โจมตีก็ได้อยู่ แต่เลือดน้อยไปหน่อย
埼玉俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
โอ้โห สามแสนเก้าเลยนะเลือดตัวนี้นี่สองแสนสองเอง
俺は俺なりに
เฮ้ยสามแสนสองดิเดี๋ยวจะอัพ ด้วงเลยนะพี่น่ะ
あなた不快だから
นี่ดูดิห้าแสนโคตรเยอะ
死んで構わない。
これで吹雪が。
<laughs> โจมตีหกหมื่นนี่เจ็ดหมื่นสามสองดาวม่วงแล้ว อัพบ้าไปเลย แล้วก็เออสำหรับมือใหม่นะถ้าเล่นใหม่นี่ตรงนี้เลย คือเรามาซื้อพลังงานนะเออถ้าเวลจะไวนะพลังงานเนี่ยซื้อไปเลยนี่นี่ นี่ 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 สำหรับสายฟรีก็ให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะ แล้วก็มาซื้อแพ็กเกจอีกนะ นี่เอ้ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันไหนวะอันนี้อันนี้เออ สำหรับเล่นวันวันแรกนะเออ นี่ซื้อตรงนี้เลยน้องๆสามร้อยหกสิบเพชร แล้วก็มันจะมีให้เติมนะแบบสามสิบห้าบาทนะที่ได้พลังงานมามาด้วยนะ แต่ตอนนี้ของพี่มันไม่มีแล้วไง พี่ไม่ใช่มือใหม่แล้ว เดี๋ยวค่อยสายเติมสักนิดก็ตรงนี้ก็ได้นะเก้าสิบเก้า เฮ้ยตรงนี้ดิเออนี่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  สามสิบห้าบาทก็เป็นแปดสิบพลังงานนะ บวกเพชรอีกร้อยสี่สิบ ถือว่า ใช้ได้อยู่เวลขึ้นไวอยู่นะ
先手必勝よ。
อัพได้อยู่นะเนี่ยเออทำเป็นเล่นไป
これで何それ。
แต่พี่จะอัพจีนอสก่อน
俺は正義の味方だ。
เออ แต่ผมพี่จะอัพไอ้นี่ก็ได้นะก็คือ เป็น ไอ้นี่นะให้มันตีบอสแรงๆนะเออ พี่เอาไปยืนดีกว่านะสำหรับหน้ากากหวานนะ เออแรงอยู่ ทะลึ่งไปนะ ยังไงทุกคนหน้ากากหวานปะ อัพไปดูดิ โอเคขึ้นมาเยอะอยู่ ตีบอสน่าจะแรงอยู่ ของก็ม่วงทุกชิ้นแล้วนะ สำหรับจีนอสไม่ใช่จีนอสดิหน้ากากหวาน
俺はこの俺にでかい態度さえ取らなければ
นี่ก็ครบเซต ป่าเถื่อน
見逃してやってもよ。
私は人間どもが。
自分たち。
นี่
地上人ども、覚
ใส่ไปทีละนิดนะเออ
あなた不快だから。
これでふ、何それ、くだらないな。
พี่จะเปลี่ยนแล้วเป็นเซต เอช พี แล้วนะไอตัวนี้อะ จักรพรรดิเด็กเนี่ยให้มันยืนนานๆนะ นี่ของม่วงพี่ก็มีประมาณนี้ โอ้ยพลังงานเยอะมาก แป๊บนึง
俺は俺なりに対空攻撃。
อัพจักรพรรดิเด็กก่อน
何それ、くだらないな。
เอามา เอาให้สุดเอาให้สุด เออ อีกที ถึงเปล่า โอ้ขาดอีกหนึ่ง อัพไปเลยทะลวงไปบวกอีกห้าพัน เวลไม่ต้องบอกอัพไม่ได้ นี่ก็ยังอัพไม่ตันเลย นี่ตันไปแล้ว
あなた不快だ。
これで吹雪。
พลังงานมีน้อยนะช่วงนี้
何それ、くだ。
<laughs> นี่ก็ยังไม่ยังไม่ถึงขีดสูงสุด พลังงานมีน้อยตรงนี้ เอ็กซ์ พี มีน้อยมากโอ้โห งั้นพี่จัดเลยแล้วกันนะ ถอดมาถอดมา มันไม่เหมาะสมแล้วนี่
俺なりに対空攻撃 手段を持ってるんだ。
top tank ออกไปเลย tank top ไม่ใช่ top tank ไอ้บ้าเอ้ย นี่ นี่ อันไหนว่าของมันอันนี้นี่ ไออันนี้อันไหนว่าห้าสิบนี่ป่ะ น่าจะใช่มั้งหรือว่าอันนี้วะ มันก็เท่ากันนี่หว่าเออ ใส่อันนี้ไป โอ้โหเลือดก็น้อยเหมือนเดิมว่ะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
เออก็น้อยเหมือนเดิมนี่หว่าไอ้ว่าเอ้ย นึกว่าขึ้นมาเท่าแทงท็อปนะ มันไม่ต่างเลย เอาแล้วชุดพี่หายไปไหนวะอันนี้แหละ เออใช่วะชุดกากอยู่ เออ ก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวนี่หว่า แต่พี่จะปั้นเป็นตอนนี้แล้วนะก็คือจะไปอัพทักษะก่อนก่อนอื่น เออแล้วก็จะฟาร์มเวล มาตรงนี้ก็ได้ เอ็กซ์ พี นะนี่ กดไปเลย โอเคดูดิดูดิหนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ พี นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่มันกินพลังงานเยอะ นี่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 หนึ่งร้อยแปดเหมือนกัน โอเคหมด หมดหน้าตัก จะอัพได้เปล่าวะทักษะอ๋อยังไม่ได้นะพี่จะเปิดทักษะเลย
何それ、くだらないな。
โอ้ปลดปลดล็อกได้แล้ว
あなた不快だ。
ใช้ของโคตรเยอะนะ สำหรับจะขึ้นสี่ดาวนะ
何それ、くだらない。これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เดี๋ยวพี่จะอัพ ขึ้นห้าดาวนะสำหรับ ฟุบุกินะเออ น่าจะโหด
あなた不快。
โอ้ไอ้นี่น่าจะนานไม่มีชิ้นส่วนนะ
これで吹雪組の名がま、何それ。
เอาดิเดี๋ยวพี่จะอัพให้สุดนะหน้ากากหวานพี่ก็ จะอัพให้ขึ้นสี่ดาวก่อนสำหรับหน้ากากหวาน
俺は俺。
この俺に俺は埼玉先生ほど優れた。
私は人間ども。
มีตัวให้อัพเยอะมากนะตอนนี้
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
เฮ้ยตอนนี้พี่อัพอยู่นะ อยากให้มันมันขึ้นสามดาวให้ตีบอสแรงๆนะ เออ เดี๋ยวเราปั้นตัวนี้ก่อนดีกว่า เฮียไม่พออีก <laughs> มันมันขาดอีกอันหนึ่งว่ะ ร้านค้าลึกลับดิ มีอะไรขายบ้าง เกลือทั้งนั้นนะ นี่นี่ ก็น้องๆก็ทำ quest ตรงนี้ไปให้เสร็จนะ เออโอ้ยได้ของโคตรเยอะ
何それ、くだらないな。
อัพเวลต่อก่อน คือสำคัญที่สุดก็คืออัพเวลตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะทำ quest ตรงนี้ให้ให้เสร็จนะ เราก็เวลไวแล้วนะเออ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ คือทุกคนต้องอัพเวลตรงนั้นนะ แล้วก็ หาพลังงานให้เยอะเออ พลังงานเนี่ยต้องมีเยอะนะ คลิปนี้ก็งงๆนะแบบมึนๆนะ เออ พี่ก็ไม่รู้พี่พูดอะไรนะ คือพี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องมากนะสำหรับ One Punch Man นะ เออ งั้นคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับเกม One Punch Man นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม เออ และเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย